อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นี่คือ <laughs> บางทีก็ใช้ไม่ได้นะคะเขาบอกว่าอะไรนะอาหารจานเดียวคือทำง่ายๆปรุงเสร็จใส่จานแล้วเสิร์ฟแต่เอาหลักการจริงๆแล้วคืออาหารจะต้องสะอาด
อืม
และสด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ณชจันทร์นะคะนำเชฟมาสัมภาษณ์นะคะ เชฟฝนนะคะ ขอแนะนำตัวเองสั้นๆก่อนเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะชื่ออัญชลีไหมเฟยค่ะเป็นเชฟทางด้านอาหารนะคะแล้วก็มีประสบการณ์การทำงานจากในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาค่ะ
เชฟฝนจะมาดูแลบทเรียนด้านอาหารให้กับเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ให้กับโรงเรียนเรานะคะอยากจะถามนิดนึงช่วงนี้กระแสกำลังมาแรงมากย้ายประเทศกันดีกว่า
ใช่ ใช่ค่ะเพราะในปัจจุบันเนี่ยกระแสการย้ายประเทศเนี่ยก็จะมีค่อนข้างสูงว่าย้ายย้ายประเทศกันเถอะนะคะแต่ปัจจัยสำคัญเนี่ยก็คือตอนนี้ก็คือในส่วนของตัวอาหารไทยก็เป็นอาหารที่ค่อนข้างจะดังสำหรับทั่วโลกนะคะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง
ในการประกอบอาชีพ
สำหรับการไปอยู่ต่างประเทศใช่ค่ะการประกอบอาชีพในต่างประเทศ
แต่ว่าเราเราอาจจะไม่ต้องย้ายกันก็ได้ หรืออาจจะไปแค่ชั่วคราวช่วงนี้คือชีวิตไม่มีพรมแดนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่วันนี้เราอยากจะนุ้ยอะค่ะอยากจะมาคุยกับเชฟฝน เพราะว่าก่อนที่จะไปต่างประเทศนั้น จะต้องเตรียมตัวยังไงให้เป็นมาตรฐานด้านอาหารเชฟ
ก็คือการปูพื้นฐานขั้นแรกก็คือเราต้องมีความพร้อมในเรื่องการปรุงประกอบอาหารโดยเฉพาะอาหารไทยของเรานี่เองนะคะเพื่อจะไปปูพื้นฐานในการสอบค่ะเพื่อได้รับใบมาตรฐานอาหารไทยนะคะทางเราก็จะมีการปูพื้นฐานตัวนี้ให้ค่ะ
ปูพื้นฐานขั้นแรกเนี่ยจริงๆก็คือถ้าอยากพี่นุ้ยพูดเนี่ยพี่นุ้ยจะพูดตามหลักของกฎหมาย
ค่ะ
โดยรวมจริงๆก็คืออย่างประเทศไทยเนาะประเทศไทยเนี่ยจะมีใบหนึ่งที่สำคัญเรียกว่าการ
สอบมาตรฐาน
ผู้ทดสอบมาตรฐานอาหารไทยระดับหนึ่งนะคะซึ่งมาตรฐานไทย
มาตรฐานอาหารไทยใช่ค่ะ
ระดับหนึ่งเนี่ยคนที่มีสิทธิสอบก็คือ
คนที่มีประสบการณ์นะคะในการเรียนทางด้านอาหารไทยมาหรือผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านปรุงประกอบอาหารไทยอย่างน้อย สองถึงสาม ปีขึ้นไปค่ะ
เชฟฝนก็เป็นหนึ่งในวิทยากร
วิทยากรที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการปรุงประกอบอาหารไทยอย่างถูกต้องและก็การเรียนรู้หลักสูตรการปรุงประกอบอาหารไทยเพื่อยกระดับสอบระดับมาตรฐานอาหารไทยค่ะ
มาตรฐานฝีมือแรงงานอาหารไทยระดับหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นแค่ไหนในการที่เวลาเอาไปต่างประเทศ
สำหรับมาตรฐานอาหารไทยระดับหนึ่งนะคะก็คือจะอยู่ในหน่วยของ ผู้ปรุงประกอบอาหารตามหน้าที่และตามหลักการที่ถูกต้องของการปรุงประกอบอาหารค่ะก็คือสามารถที่จะเลือกวัตถุดิบชั่งตวงวัดทุกอย่างตามสูตรและก็ตามมาตรฐานที่ของอาหารนั้นๆชนิดนั้นๆได้อย่างถูกต้องค่ะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นี่คือ <laughs> บางทีก็ใช้ไม่ได้นะคะเราก็ต้องมีสูตรนะคะแล้วก็มีมาตรฐานในการตวงวัดที่ถูกต้อง
นอกเหนือกว่านั้นจริงๆก็คือสิ่งที่เราอยากให้มีในโรงเรียนของเรา
ค่ะ
ซึ่ง มันเป็นมาตรฐานเขาเรียกว่าสุขาภิบาลทางด้านอาหารโดยตรงเราจะรู้ว่าของเราเรื่องสุขาภิบาลอาหารก็ประมาณนึง
อาหาร ประมาณหนึ่งใช่ค่ะระดับหนึ่ง
แล้ว คือคือระดับหนึ่งแล้วโอเคอาจจะไม่ได้แบบว่าดีมากตรวจเชสเปคสู่งเท่ากับต่างประเทศที่เป็นประเทศเจริญแล้วมากแต่เราก็ไม่ได้ขี้เหร่สิ่งที่ผู้เรียนนักเรียนที่จะได้เรียนรู้กันเนี่ยก็คือการเตรียมในการทั้งมาตรฐานเรา
ใช มาตรฐานเราแล้วก็มาตรฐานสากลใช่ค่ะ
แล้วก็มาตรฐานนานาชาติถูกค่ะมาตรฐานนานาชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าสำคัญประมาณหนึ่งเลยแล้วก็ครัวของเราก็จะมีเครื่องมือเครื่องใช้ที่ต้องล้างจาน
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะถูกต้องตามหลักของมาตรฐานทั้งไทยและก็สากลนะคะของนานาชาติที่ผู้เรียนนะสามารถที่จะเรียนรู้จากตรงนี้แล้วไปต่อยอดในการทำงานที่ต่างประเทศได้ค่ะ
เป็นอาหารจานเดียว
จานเดียว
ดูเหมือนทุกคนว่าอาหารจานเดียวมันง่ายง่ายมันง่ายจริงไหม
จริงๆแล้วคือหลักการของอาหารจานเดียวเนี่ยถามว่าง่ายไหมก็คือสำสำหรับผู้ปรุงประกอบมันง่ายแต่ว่าถ้าในส่วนของตัวหลักการปรุงประกอบอาหารไทยจานเดียวแล้วเนี่ยจะมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของทั้งด้านโภชนาการสุขาภิบาลเรื่องความสะอาดสำหรับต่อผู้ปรุงประกอบและผู้บริโภคค่ะจะค่อนข้างละเอียดอ่อนตรงนี้เหมือนกันค่ะเขาบอกว่าอะไรนะอาหารจานเดียวคือทำง่ายๆปรุงเสร็จใส่จานแล้วเสิร์ฟ แต่หลักการจริงๆแล้วคืออาหารจะต้องสะอาดและสดใช่ไหมคะแล้วก็ปรุงประกอบในทันทีเพื่อผู้บริโภคจะได้รับสารอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะนี่ก็คือปัจจัยหลักสำคัญของการปรุงประกอบอาหารจานเดียวในในส่วนหนึ่งนะคะ
อืม ก็จะบอกว่าเชฟฝนนะคะก่อนจะไปต่างประเทศเชฟต้องผ่าน
การสอบ
การสอบนะคะอาหารไทยระดับหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ประสบการณ์ไปเจอหน้างานจริงมาเรียบร้อ่ยแล้วก็คือพร้อมมากๆสำหรับการเรียนการสอนที่ใครอยากจะปูพื้นฐานตัวเองเอาอาจจะไม่ต้องย้ายประเทศกันเถอะก็ได้นะคะก็คือขอมาเรียนรู้ด้วยมาจับเตาแก๊สให้ถูกต้องมีประสบการณ์การเรียนที่ถูกต้องอันนี้เป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
mindset ที่ดีมากพูดตรงๆเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็น mindset ที่เป็นหนึ่งทางเลือกของนักศึกษาที่ไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์เผื่อถ้าไปเจองานครัวที่ต่างประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกใช้แล้วก็สามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามี basic ตัวเนี้ย base ที่ดีต้นกล้าที่จะไปเติมเจริญเติบโตด้านอาหารจะถูกต้องแน่นอนนะคะ
ไปเจริญเติบโต ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็พอเสร็จเนี่ยสามารถจะได้ได้ความรู้จริงๆแล้วก็
ความรู้ สามารถนำไปใช่ค่ะ
มีใบ certificate ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็นอกนอกเหนือกว่านี้ตัวนี้คือการปูพื้นฐานอาหารไทยระดับหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ในการสอบนะคะซึ่งเราจะขอเป็นศูนย์ทดสอบเร็วๆนี้นะคะ
เร็วนี้ใช่ค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ